สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ สองร้อยหกสิบสาม ค่ะ หนึ่งเรื่องใหญ่ในสัปดาห์ที่แล้วที่ไม่ค่อยจะได้พื้นที่ข่าวสักเท่าไหร่ นั่นก็คือข่าวน้ำมันรั่วที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองค่ะ แต่ถ้าใครไม่พูดถึงไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราจะพูดได้เอง แล้วเราจะพูดให้ฟังแบบวิจจ๋าเลยนะ ก็มาฟังกันดูค่ะว่าทำไมการที่น้ำมันรั่วเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องใหญ่มหาศาลระดับชาติขนาดนั้น และไปฟังความเห็นของหลายๆคนค่ะ ที่มองว่าการ take action ของบริษัทน้ำมันเนี่ยเป็นการทำเพื่อซุกปัญหาไว้ใต้พรมหรือเปล่า แล้วเรื่องราวรายละเอียดทั้งหมดมันเป็นยังไง อะไรคือความหมายของคำว่าซุกปัญหาไว้ใต้พรม เราก็ไปฟังเรื่องราวทั้งหมดได้ใน แฮชแท็ก น้ำมันรั่วค่ะ ต้นกำเนิดของหายนะครั้งนี้ค่ะ มันเกิดขึ้นช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา เกิดเหตุน้ำมันดิบรั่วไหลออกจากทุ่นรับส่งน้ำมันดิบกลางทะเลของบริษัท เอส พี อาร์ ซี หรือ Star Petroleum Refining บริเวณนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองค่ะ โดยน้ำมันดิบเนี่ยได้ใช้ระยะเวลาในการรั่วยาวนานถึงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบหก เลยนะ ทางบริษัทจึงจะสามารถปิดวาล์วได้ค่ะ ในตอนแรกเนี่ยทางบริษัทแจ้งว่าใน worst case worst case คือกรณีที่แย่ที่สุดจริงๆอ่ะอาจจะมีน้ำมันดิบรั่วไหลไปถึง สี่แสน ลิตร โดยการรั่วไหลของน้ำมันเกิดบริเวณท่อที่ใช้โหลดน้ำมันจากเรือ ต่อมาค่ะบริษัทบอกว่าคำนวณใหม่ละมันน่าจะมีน้ำมันรั่วจริงๆแค่ หนึ่งจุดหก แสนลิตร ก่อนที่จะส่งนักประดาน้ำลงไปดูหาจุดที่รั่วที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ได้ใช้หลักแรงดันคำนวณใหม่ ทางบริษัทเนี่ยเขาคาดว่าปริมาณน้ำมันดิบที่รั่วจริงๆอ่ะมีแค่ประมาณ ห้าหมื่น ลิตรเท่านั้นนะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมค่ะ ภาพถ่ายทางอากาศบอกว่ามีน้ำมันเนี่ยลอยเป็นแพใกล้บริเวณเกาะเสม็ดกินพื้นที่บนผิวน้ำประมาณ สี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมค่ะ คราบน้ำมันลอยไปเกยหาดที่หาดแม่ลำพึงจังหวัดระยอง กินพื้นที่ยาวประมาณ สามถึงห้า กิโลเมตร คือตอนแรกน้ำมันมันอยู่กลางทะเลใช่ไหมเวลามันรั่ว ตอนวันที่ ยี่สิบแปด คือมันโดนซัดเข้าหาฝั่งเรียบร้อยละ แล้ววันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้ประกาศให้พื้นที่ชายหาดแม่ลำพึงเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติ ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาด และตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงการจัดการคราบน้ำมันที่เหลือค่ะ อ่ะ อันนี้คือสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อมาเรามาพูดถึงในเรื่องวิทย์วิทย์กันค่ะว่าถ้าเกิดน้ำมันดิบมันรั่วกลางทะเลมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างแรกคือมันขึ้นชื่อว่าน้ำมันอ่ะ มันก็จะลอยอยู่เหนือน้ำเนาะ เพราะว่ามันเบากว่าน้ำค่ะ น้ำมันดิบพวกนี้มันก็จะรวมตัวกันเป็นแพแล้วก็ลอยอยู่ครอบคลุมพื้นที่บนผิวหน้าน้ำทะเล สิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากนะคะ เพราะว่าในทะเลเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดเลยที่เขาใช้แสงในการทำกิจกรรมของเซลล์สร้างพลังงานให้ตัวเอง โดยเฉพาะพวกแพลงก์ตอนค่ะที่ต้องใช้แสงในการสังเคราะห์แสง ซึ่งแพลงก์ตอนเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของระบบนิเวศทางทะเลทั้งหมดนะ แพลงก์ตอนสำคัญยังไง แพลงก์ตอนเป็นผู้ผลิตออกซิเจนประมาณหนึ่งในห้าออกซิเจนของโลกที่มนุษย์ทุกคนใช้หายใจกันอยู่ค่ะ และนอกจากมันจะผลิตออกซิเจนให้กับมนุษย์เราแล้วเนี่ย มันยังผลิตออกซิเจนให้กับโลกใต้น้ำด้วย ถึงแม้ว่าสัตว์น้ำต่างๆเขาจะไม่ได้มีการขึ้นมาหายใจบนบกทั้งหมดอะแต่พวกเขาก็ต้องใช้ออกซิเจนในการสร้างพลังงานเหมือนกันค่ะ โดยเขาจะใช้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนผ่านเหงือกแทน คือมนุษย์เราอะจะใช้ปอดแล้วก็รับออกซิเจนมาโดยตรงใช่ไหม แต่พวกปลาพวกนี้เขาจะใช้เหงือกแล้วก็รับออกซิเจนมาแทน ดังนั้นมันก็ชัดเจนค่ะว่าการที่แพลงก์ตอนไม่สามารถสร้างออกซิเจนให้กับทะเลได้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่นมากมายมหาศาลแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำหรือพืชน้ำเนี่ยต่างก็ได้รับความเดือดร้อนจากการที่ปริมาณออกซิเจนในน้ำนั้นน้อยเกินไปทั้งนั้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะมันยังส่งผลกระทบแบบลูกโซ่ด้วย อันนี้คือภาพห่วงโซ่อาหารในทะเลนะ เราจะเห็นว่าตัวแพลงก์ตอนแล้วก็พืชน้ำเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหารเนี่ยคือสัตว์น้ำตัวเล็กๆเขาก็จะกินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร ปลาเล็กก็จะกินสัตว์น้ำปลาใหญ่ก็จะกินปลาเล็กอีกทีหนึ่งดังนั้นถ้าปริมาณแพลงก์ตอนในทะเลลดลงค่ะ อาหารของสัตว์น้ำต่างๆในทะเลก็จะลดลงด้วยเช่นกัน ส่วนความเสียหายในด้าน physical หรือว่าทางกายภาพค่ะ ก็อย่างที่เห็นกันว่าน้ำมันดิบมันจะมีลักษณะเป็นของเหลวที่แบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบหน่อยอะน้ำมันพวกนี้มันก็จะไปเคลือบตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็ขัดขวางการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น ถ้ามันไปอยู่ที่นกเนี่ยนกก็อาจจะไม่สามารถบินได้ อาจจะไปติดที่ขนไม่สามารถขยับปีกได้ ไปอยู่กับปู ปูก็ขยับไม่ได้ หรือถ้าเป็นปลาน้ำมันพวกนี้อาจจะไปเคลือบบริเวณเหงือกปลาทำให้ปลาขาดออกซิเจน เนื่องจากไม่สามารถแลกเปลี่ยนก๊าซได้นะคะ ก็จะทำให้ปลาเหมือนขาดอากาศหายใจอะนอกจากนี้ค่ะน้ำมันดิบพวกนี้ยังเป็นสารพิษประเภทสารก่อมะเร็งน้ำมันดิบพวกนี้ก่อมะเร็งในคนได้ก็ก่อมะเร็งในสิ่งมีชีวิตอื่นได้เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นสัตว์น้ำต่างๆที่ได้สัมผัสกับสารพิษกับน้ำมันพวกนี้ก็จะป่วยในอนาคตได้นะคะ อันนี้ก็คืออันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในทะเลเนาะ ถ้าสมมุติว่ามันมีน้ำมันดิบรั่วในทะเลแล้วเราปล่อยน้ำมันมันทิ้งไว้เฉยๆโดยเราไม่ไปทำอะไรกับมันอะสักพักหนึ่งเนี่ยจุลินทรีย์ที่มันสามารถย่อยน้ำมันได้อะเขาก็จะมาทำหน้าที่ในการย่อยน้ำมันดิบให้มันสลายหายไป แต่ทุกคนต้องนึกสภาพทะเลปกตินะว่าในปกติแล้วมันไม่ได้มีน้ำมันอยู่ เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่สามารถย่อยน้ำมันได้อะมันก็มีอยู่น้อยเช่นกันค่ะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้กระบวนการธรรมชาติเนี้ยมันเป็นไปตามธรรมชาติจริงๆอ่ะมันก็จะใช้เวลาย่อยนานมาก เพราะว่าปริมาณจุลินทรีย์อ่ะมันไม่ได้มีอยู่เยอะขนาดนั้น แต่ว่าผลกระทบของน้ำมันดิบเนี่ยมันสามารถทำลายระบบนิเวศทางทะเลได้เร็วมากไง และยิ่งปล่อยทิ้งไว้ผลกระทบมันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นค่ะมนุษย์ที่ยังต้องใช้ประโยชน์จากทะเลอยู่ก็เลยต้องหาวิธีทำอะไรสักอย่าง เพื่อช่วยในการกำจัดน้ำมันดิบที่อยู่ในทะเลนะ จากปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ และระยะเวลาที่ยาวนานในการที่จุลินทรีย์ต้องใช้มนุษย์ก็เลยได้คิด process บางอย่างขึ้นมาเพื่อจัดการกับน้ำมันดิบพวกนี้ ก่อนที่ทะเลจะชอหอกันหมด หลักการแก้ปัญหาค่ะ อย่างแรกก็คือพอน้ำมันดิบมันรั่วลงมาในทะเลอะเราก็ต้องพยายามเอาน้ำมันออกให้ได้มากที่สุด เนื่องจากน้ำมันมันเป็นสิ่งที่ลอยอยู่เหนือน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่าบูม หรือว่าทุ่นลอยน้ำที่เป็นสายยาวๆอะแล้วก็เอาเรือลากสองลำอะลากน้ำมันดิบไปกองรวมกัน จากนั้นก็ใช้ตัว skimmer ดูดน้ำมันขึ้นไป โดยน้ำมันดิบที่ดูดได้จาก skimmer พวกนี้มันสามารถนำไปบำบัดแล้วก็นำไปใช้ต่อได้บางส่วนนะ ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมต้องไม่ให้น้ำมันดิบเข้าชายฝั่งก็อย่างที่เห็นนะคะ พอมันเข้าชายฝั่งแล้วมันก็จะติดกับทรายแล้วมันก็จะเก็บกวาดยากกว่า ทรายตรงนั้นน่ะก็จะมีพิษไปเลย แล้วก็จะซึมเข้าสู่ดินไปอะไรอีกมหาศาล เพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามไม่ให้น้ำมันดิบอะมันเข้าสู่พื้นที่ชายหาดได้ หลังจากดูดน้ำมันดิบที่ลอยกันเป็นแพบนผิวน้ำออกไปหมดแล้วอ่ะมันก็จะเหลือเศษก้อนๆน้ำมันดิบที่มันกระจัดกระจายกันที่เราไม่สามารถที่จะใช้บูมลากได้อ่ะในขั้นตอนนี้ค่ะเราจะใช้สารที่เรียกว่า dispersants มันจะเป็นเหมือนสารละลายที่ทำให้น้ำมันอ่ะแตกตัวออกเป็นหยดเล็กๆหลังจากจบขั้นตอนนี้เราจะไม่เห็นน้ำมันดิบที่เป็นฟิล์มลอยอยู่บนผิวหน้าแล้วนะเพราะว่าน้ำมันมันจะกลายเป็นอนุภาคที่เล็กมากๆจนตาเปล่าเรามองไม่เห็นอ่ะและสุดท้ายค่ะเราก็จะปล่อยให้ธรรมชาติจัดการต่อก็คือปล่อยให้จุลินทรีย์เนี่ยมาย่อยน้ำมันดิบที่กลายเป็นหยดเล็กๆแล้วต่อสาเหตุที่เราต้องใช้ dispersant ในการตีน้ำมันดิบให้มันกลายเป็นเม็ดเล็กๆก่อนมันมีประมาณสามสาเหตุหลักๆค่ะอย่างแรกก็คือพอน้ำมันมันเป็นสารพิษค่ะถ้าแบคทีเรียได้เจอกับน้ำมันที่มีปริมาณความเข้มข้นมากๆต่อให้เป็นแบคทีเรียที่สามารถย่อยน้ำมันดิบได้ก็ไปเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้เหมือนกันนะเพราะว่ามันโดนฆ่าตายด้วยสารพิษก่อนที่มันจะสามารถย่อยได้และอย่างที่สองค่ะพอน้ำมันดิบกลายเป็นหยดเล็กๆแล้วเนี่ยแบคทีเรียก็จะสามารถเข้าไปจับกับอนุภาคของน้ำมันดิบได้เยอะขึ้นเพราะว่ามันมีพื้นที่ผิวเยอะขึ้นกระบวนการย่อยสลายก็จะเป็นไปได้เร็วขึ้นค่ะและอย่างที่สามค่ะพอเราใช้ตัว dispersant กระจายน้ำมันดิบออกเป็นเม็ดเล็กๆแล้วอะแสงมันก็จะสามารถทะลุลงไปใต้น้ำได้นะคะสิ่งมีชีวิตก็จะสามารถหายใจได้อีกครั้งหนึ่งแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นค่ะหลายๆครั้งมนุษย์ก็ยังรู้สึกว่าการให้แบคทีเรียในธรรมชาติช่วยย่อยน้ำมันมันก็ยังช้าอยู่ดีไม่ทันใจเลยก็เลยมีกลุ่มนักวิจัยค่ะเขาคิดไอเดียขึ้นมาว่าเออสาเหตุที่แบคทีเรียมันย่อยน้ำมันได้ช้าเพราะว่ามันมีปริมาณแบคทีเรียน้อยหรือเปล่าซึ่งก็ใช่ค่ะตามทฤษฎีก็เป็นอย่างนั้นถ้าเราสามารถเพิ่มปริมาณแบคทีเรียย่อยน้ำมันในทะเลได้เนี่ยมันก็จะสามารถย่อยน้ำมันได้เร็วขึ้นนะดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของวิธีการใช้แบคทีเรียในการย่อยสลายน้ำมันค่ะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจู่ๆเราจะเอาแบคทีเรียไปแบบสาดลงน้ำทะเลอย่างเงี้ยไม่ได้นะถ้าทำแบบนั้นสุดท้ายแบคทีเรียก็จะโดนคลื่นซัดหายไปอยู่ดีส่วนมากเวลาเขาใช้เขาก็จะนำแบคทีเรียเนี่ยไปเลี้ยงกับวัสดุอะไรสักอย่างที่มีรูพุนเยอะๆให้น้ำทะเลสามารถเข้าไปได้แล้วแบคทีเรียพวกนั้นอ่ะก็จะอาศัยอยู่ในรูพุนแล้วเราอ่ะก็แค่หยิบไอ้วัสดุที่มีแบคทีเรียเนี่ยไปวางแถวๆที่ที่มันมีน้ำมันดิบรั่วอยู่เพื่อให้แบคทีเรียทำงานย่อยน้ำมันดิบได้เต็มที่นะฟังดูเหมือนมันจะง่ายนะแต่จริงๆการใช้แบคทีเรียในการย่อยน้ำมันอ่ะมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากอยู่นะคะเพราะว่าเราต้องมีการควบคุม condition ต่างๆเยอะแยะมากมายแต่บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สนุกค่ะถ้าคุณสนใจศาสตร์นี้แล้วก็อย่าลืมคณะวิทยาศาสตร์สาขาจุลชีวะนะคะขายคณะตัวเองอีกหนึ่งอ๋อแต่เราขอโน้ตไปนิดนึงว่าการใช้ dispersants ในการย่อยน้ำมันดิบเนี่ยมันยังเป็นที่ถกเถียงกันในวงนักวิชาการอยู่ว่าสิ่งนี้สมควรทำจริงๆหรือเปล่าเพราะการที่น้ำมันดิบมันหายไปจากพื้นผิวหน้าของน้ำทะเลอ่ะมันไม่ได้แปลว่าน้ำมันดิบสลายหายไปจากโลกไงมันก็แค่เปลี่ยนหน้าตาจากฟิล์มที่ลอยอยู่บนผิวหน้าเป็นอนุภาคเล็กๆที่ลอยอยู่ในทะเลแทนเท่านั้นดังนั้นค่ะบางคนเขาก็เลยมองว่าการใช้ตัว dispersant เนี่ยอาจจะเป็นแค่เหมือนการย้ายหายนะบนผิวหน้าน้ำทะเลมาเป็นหายนะใต้ทะเลแทนนะทีนี้ต่อมาเรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วครั้งนี้กันค่ะ หลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วทางบริษัทได้ขอกรมมลพิษเพื่อฉีดพ่นน้ำยาขจัดคราบน้ำมัน dispersant จำนวน สี่หมื่น ลิตร และมีการใช้เฮลิคอปเตอร์โปรยสารเคมีจากทางอากาศ มีการใช้ทุ่นดักน้ำมันไม่ให้น้ำมันเนี่ยลอยเข้าสู่ชายฝั่ง ซึ่งถ้าจากที่เราอ่านข่าวที่เขานำเสนอมาเราจะพบว่าทางบริษัทเลือกที่จะใช้วิธีกำจัดน้ำมันดิบโดยใช้ dispersant เป็นหลัก ไม่ได้มีการใช้บูมไปลากน้ำมันดิบมากองรวมกันแล้วดูดออกไปจากทะเลนอกจากนี้ค่ะชาวประมงในพื้นที่ยังบอกอีกด้วยว่าบูมของทางบริษัทมีความยาวแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น แล้วมันก็ไม่ได้ถูกใช้เพื่อลากน้ำมันดิบกองรวมกันแต่ถูกใช้กันน้ำมันดิบไม่ให้เข้าสู่ชายหาดเฉยๆ สิ่งที่เราพยายามจะสื่อคือจริงๆแล้วขั้นตอนการกำจัดน้ำมันดิบเนี่ยมันควรจะเป็นไปตาม procedure ที่เราเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ก็คือเริ่มจากการพยายามเอาน้ำมันดิบออกจากทะเลให้ได้มากที่สุดโดยการดูดออกไปก่อนให้ปริมาณน้ำมันดิบมันเหลือน้อยๆก่อนค่อยใช้ dispersant ทำไมถึงต้องเป็นเช่นนั้นเพราะถ้าสมมติว่าน้ำมันดิบมันกองอยู่เยอะๆแล้วเราใช้ dispersant ลงไปเลยอะน้ำมันมันก็ไม่ได้หายไปไหนจากน้ำทะเลนึกออกปะมันก็แค่เปลี่ยนหน้าตาตัวเองจากฟิล์มที่ลอยอยู่บนผิวหน้าเป็นหยดเล็กๆแล้วก็ลอยวนไปวนมาอยู่ในทะเลนั่นแหละคือน้ำมันมันไม่ได้ถูกกำจัดออกไปจริงๆอะมันแค่เปลี่ยนหน้าตาเฉยๆแล้วมันก็จะวนไปฆ่าสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลแทนถ้าใช้ dispersant อย่างเดียวมันจะเป็นอารมณ์เหมือนผักชีโรยหน้าซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ดีเลยค่ะหลายคนก็เลยมีการตั้งคำถามถึงการจัดการกับน้ำมันดิบของบริษัทว่าจริงๆอ่ะบริษัทก็เหมือนทำแค่ให้น้ำมันบนผิวน้ำอ่ะมันหายไปเพื่อไม่ให้โดนด่าเฉยๆหรือเปล่าคุณอ่ะไม่ได้ใส่ใจที่จะจัดการกับปัญหาน้ำมันดิบจริงๆหรือเปล่านะอ๋อแต่เราก็ไม่ได้ฟันธงว่าทางบริษัทเขาทำแบบนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าสื่อที่นำเสนอข่าวเรื่องนี้มันมีน้อยอ่ะเขาอาจจะลากบูมแล้วแต่เราไม่เห็นก็ได้แต่ว่าอยากให้ทุกคนอ่ะช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูในเรื่องนี้ให้หน่อยนะไม่ใช่ว่าแค่บริษัทกำจัดน้ำมันบนผิวหน้าน้ำออกแล้วบอกว่าเออฉันกำจัดน้ำมันหมดแล้วมันไม่ใช่ไม่ได้เลยนะความเสียหายจริงๆเนี่ยมันเยอะกว่านั้นมากนะคะต่อมามาดูที่สาเหตุการรั่วของน้ำมันในครั้งนี้ค่ะทางบริษัทบอกว่าเป็นเพราะท่อดังกล่าวเนี่ยใช้งานมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ปกติท่อพวกนี้จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ สามสิบ ปี ท่อนี้สร้างตั้งแต่ปี สองห้าสามแปด ค่ะ ดังนั้นมันก็เลยยังเป็นท่อระบบเก่าอยู่ คือถ้าเป็นท่อระบบใหม่เวลามันรั่วตรงไหนอะเซนเซอร์มันจะจับได้เร็วกว่านั้น แต่ทีนี้มันก็มีคนตั้งคำถามค่ะ เพราะว่าการที่น้ำมันดิบรั่วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ holy shit ของบริษัทน้ำมันมากๆ สร้างความเสียหายมหาศาลต้องจ่ายชดเชยต้องเยอะ ดังนั้นปกติแล้วท่อพวกนี้จะมีการดูแลเอาใจใส่ตลอด ทุกหนึ่งปีเนี่ยมันจะต้องมีการตรวจเช็คสภาพนะคะ โดยการที่เขาอ่ะจะใส่แรงดันเข้าไปในท่อ หนึ่งจุดห้า เท่าของแรงดันปกติ เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ถ้ามันไม่มีรอยรั่วเนี่ยเราใส่แรงดันไปเท่าไหนเราก็จะวัดได้เท่านั้นใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าท่อมันมีรอยรั่ว แรงดันมันก็จะตกลงจากที่เราใส่เข้าไปค่ะ ซึ่งอันนั้นก็ต้องไปตรวจสอบต่อว่ามันมีรอยรั่วตรงไหนนะ ส่วนด้านภายนอกของท่อค่ะ ทุกห้าปีเขาก็จะมีนักประดาน้ำไป ดำน้ำดูรอบๆท่อว่ามีความเสียหายรอบนอกหรือเปล่า และนอกจากนี้ค่ะไอ้ท่อส่งน้ำมันพวกนี้มันจะต้องมีวาล์วนิรภัยติดไว้เผื่อสำหรับว่าพอน้ำมันมันรั่วปุ๊บอะวาล์วพวกนี้มันก็จะทำงานตัดการส่งน้ำมันทันที และเนื่องจากระบบ safety ของท่อพวกนี้มันเยอะมาก และระบบการตรวจสอบก็เข้มงวดมากจริงๆ หลายคนก็เลยมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยรอยรั่วนี้มันจะผ่าน safety ไปได้ทุกๆด่านจริงๆหรอ หรือว่าบริษัทอะไม่ได้ตรวจเช็คตามระยะเวลาที่กำหนดไว้หรือเปล่า สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างของเรื่องนี้ค่ะ คือทางบริษัท เอส พี อาร์ ซี เนี่ยเขาได้แจ้งกับทางรัฐบาลไว้แล้วนะคะว่าช่วงตุลาปีที่แล้วอ่ะเขามีการตรวจสอบพบว่ายางซีลแล้วก็วาล์วบางส่วนอ่ะเสื่อมสภาพ และเขาเนี่ยจะทำการเปลี่ยนในอีกสามปีข้างหน้าก็คือครบสามสิบปีพอดี ประเด็นก็คือถ้าคุณพบว่ามันมีอะไรบางอย่างเสื่อมคุณก็ควรจะรีบเปลี่ยนเลยหรือเปล่าทำไมอันนี้คุณเล่นรอแบบให้มันครบอายุการใช้งานเลยเหรอแล้วค่อยมาเปลี่ยนทีเดียวเหรอส่วนทางประชาชนที่ไม่ได้รู้เรื่อง process พวกนี้ค่ะก็อาจจะแค่มีปัญหาเฉยๆอย่างเราก็จะสงสัยว่าเออเหมือนเราจะเพิ่งเคยเห็นข่าวน้ำมันดิบรั่วไปเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองทำไมประเทศไทยน้ำมันดิบรั่วบ่อยจังอะและหลังจากที่เรารู้ไปแล้วนะคะว่าการที่น้ำมันรั่วเนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงบ้างต่อมาเรามาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่กันค่ะข้อหนึ่งทะเลสีดำเป็นพิษเป็นสารก่อมะเร็งมีกลิ่นสถานที่ท่องเที่ยวถูกทำลายธุรกิจการท่องเที่ยวที่กำลังจะฟื้นตัวของระยองก็ตายย่อยยับค่ะอย่างที่สองมันทำลายแหล่งหากินของชาวบ้านเนื่องจากชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถออกไปจับสัตว์ทะเลได้หรือว่าถ้าจับมาได้ก็ขายไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าคนซื้อไม่กล้ากินและอย่างที่สามค่ะคำสั่งปิดหาดมันทำลายอาชีพของชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอยู่บริเวณหาดนั้นก็จะได้รับผลกระทบเนาะซึ่งเรื่องนี้ค่ะชาวบ้านก็ได้มีการถามถึงการเยียวยาจากผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะคะว่าทางผู้ว่าเนี่ยจะช่วยเยียวยาชาวบ้านยังไงบ้างแต่ทางผู้ว่าก็บอกเขาว่าชาวบ้านอ่ะคงต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไปก่อนนะไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรอกแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องหาทางแก้ไขกันไปอ่ะสรุปว่าไม่มีการพูดถึงเรื่องชดเชยอะไรทั้งนั้นนะคะเจ็บจากโควิดแล้วยังจะต้องมาโดนซ้ำด้วยน้ำมันรั่วอีกอะโหคุณภาพชีวิตคนไทยมันโคตรน่าเศร้าเลยอะแต่โอ้โหเสียหายขนาดนี้แล้วจะมีใครรับผิดชอบอะไรไหมเนี่ยมันก็ต้องเป็นบริษัทเจ้าของน้ำมันนะคะที่ต้องเป็นคนรับผิดชอบตามกฎหมายเนี่ยภาครัฐมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศทรัพย์สินของรัฐและค่าใช้จ่ายในการกำจัดน้ำมันดิบทั้งหมดที่รั่วไหลจากบริษัท เอส พี อาร์ ซี ตามพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติและถึงผู้ว่าจะไม่ได้ช่วยอะไรชาวบ้านแต่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนสามารถรวมตัวกันได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาวประมงกลุ่มผู้อยู่อาศัยกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าจากนั้นก็สามารถไปเรียกร้องให้ทางบริษัทเนี่ยรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นได้อาจจะเป็นการรวมตัวกันฟ้องบริษัทก็ได้ค่ะเพื่อความสะดวกแล้วก็เสียงของประชาชนที่ดังขึ้นในการดำเนินคดีนะสำหรับทางบริษัท เอส พี อาร์ ซี ค่ะเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องความรับผิดชอบแล้วก็ค่าชดเชยต่างๆที่จะต้องใช้ในการกำจัดน้ำมันดิบออกจากทะเลนะแต่เรื่องเงินชดเชยให้กับชาวบ้านอ่ะอันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเขายังไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ส่วนตัวเราคิดว่ามันควรจะเป็นหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดหรือเปล่าที่ต้องเป็นคนดำเนินการเรื่องประมาณนี้ให้กับชาวบ้านซึ่งพวกความรับผิดชอบต่างๆของหน่วยงานรัฐเนี่ยหลายๆคนมองว่าหน่วยงานรัฐยังไม่ค่อยแสดงความรับผิดชอบเท่าไหร่คือเหมือนว่า พอมันเกิดเรื่องแล้วอ่ะหน่วยงานรัฐก็ไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายอะไรจากทางบริษัทสักเท่าไหร่มีแค่กรมเจ้าท่าที่เดียวที่ออกมาฟ้องอยู่ตอนนี้รวมถึงสื่อหลักที่ก็นำเสนอน้อยมากๆทั้งๆที่จริงๆปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบระยะยาวอีกโหหลายสิบปีเลยนะอ่ะและนี่ก็คือเรื่องราวในแฮชแท็กน้ำมันรั่วในวันนี้นะคะทุกคนคิดยังไงกับการจัดการของภาคต่างๆบ้างคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐบาลทางเอกชนเจ้าของบริษัทน้ำมันคิดว่าเขารับมือแล้วก็จัดการกับปัญหาได้ดีหรือเปล่าใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้นะและเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆจากจุฬาหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นวิศวะแล้วก็วิทยาศาสตร์นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย